ลำอ่อนนี้มีคุณสมบัติพิเศษก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์ทำให้จุลินทรีย์นี่ขยายตัวมากความชื้นยังไม่ได้ครับเอาน้ำลดเข้าไปอีกคลุมเพื่อรักษาระดับเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์นี่สามารถทำงานได้ง่ายครับ2 วัน 3 วันนี่จะร้อนมากครับ80 ถึง 100 องศาครับย่อยสลายได้เร็วขึ้นเป็นปุ๋ยของพืชได้เร็วขึ้นนี่คือประโยชน์ของจุลินทรีย์แห้งหรือโบกาชิ
สวัสดีครับผมท็อปจากเพจแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับวันนี้นะครับจะพาไปดูขั้นตอนการทำปุ๋ยโบกาชิครับเป็นเทคนิคจากอาจารย์สุทัศน์ สำหรับรายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสุทัศน์ อุพลเถียรครับ วันนี้จะมาสาธิตในการทำจุลินทรีย์แห้งครับหรือที่เรียกกันว่าโบกาชิครับ
อาจารย์ครับปุ๋ยโบกาชิมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
ปุ๋ยโบกาชิหรือจุลินทรีย์แห้งนี้เป็นหัวเชื้อเลยครับใช้แทนจุลินทรีย์เลยเราสามารถไปขยายเชื้อได้ครับก็มีปุ๋ยมีอะไรเอาพวกโบกาชินี่ไปโรยก็จะทำให้ปุ๋ยนั้นมีคุณภาพดียิ่งขึ้นมีจุลินทรีย์มากยิ่งขึ้น
ในการทำปุ๋ยโบกาชิเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
ส่วนวัสดุที่สำคัญก็คือปุ๋ยคอกแหละครับ1ส่วนแล้วก็รำละเอียด1ส่วน แล้วตรงนี้พวกมูลเป็ดมูลไก่ถ้าไม่มีก็เอาพวกเอาแกบดิบแทนก็ได้ครับ อันนี้เป็นมูลเป็ดครับ นอกจากวัสดุแล้วอุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือหัวเชื้อ EM ครับ แล้วก็กากน้ำตาลแล้วก็บัวรดน้ำครับแล้วก็พวกพัวนะครับใช้สำหรับผสม สำหรับวิธีการทำเราต้องผสมให้มันเข้ากันก่อน2ส่วนเนี่ยครับจะเป็นแกบดิบหรือเป็นขี้เป็ดขี้ไก่ต้องมาผสมกับลำอ่อนก่อนครับ ครับมาผสมกันเลย ครับ ลำอ่อนนี้มีคุณสมบัติพิเศษก็คือ เป็นอาหารของ จุลินทรีย์ เป็นสุดยอดอาหารของจุลินทรีย์เลยครับ สามารถทำให้จุลินทรีย์ขยายตัวได้เร็วคือลำอ่อนเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยให้ดีขึ้นถ้ามีลำอ่อน เมื่อเข้ากันดีพอสมควรแล้วก็มา ปุ๋ยคอก มาผสมอีกครับ ช่วงนี้ยังไม่เอาน้ำใส่ต้องผสมให้มันเข้ากันครับให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยระหว่างวัสดุทั้ง3อย่างเมื่อผสมแล้วสีจะออกเป็นสีนวลๆครับออกไปทางรำอ่อนนี่คือ ขั้นตอนการผสมปุ๋ยครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำบัวไปใส่น้ำมาเต็มเลยครับประมาณ10 ลิตรครับจากนั้นก็มานำ EM หัวเชื้อ กระตุ้นสักหน่อยครับ จากนั้นมาเทฝาหนึ่งนี่ประมาณ20 ซีซีครับหนึ่งฝาเนี่ย20 ซีซี ใส่ประมาณ40 ซีซี2ฝา ครับกากน้ำตาลก็ใส่ประมาณ2ฝาเช่นเดียวกันครับ แค่นี้ EM รุ่นนี้ไม่ต้องใส่มากครับเพราะว่าเป็นหัวเชื้อใส่แค่40 ซีซีก็ ทำให้จุลินทรีย์นี่ขยายตัวมากครับ จากนั้นก็ลดเลยครับลด ผสมให้มันเข้ากันกับน้ำครับ ถ้ายังไม่ชุ่มชื้นก็ใส่อีก ครับรอให้น้ำ ซึมเข้าไปในเนื้อของปุ๋ยก่อนครับ จากนั้นก็ค่อยๆผสมใช้จอบผสมให้เนื้อปุ๋ยกับน้ำมันเข้ากันดี ขั้นตอนนี้ เรากำลังผสมปุ๋ยให้มันเข้ากันนะครับแต่ความชื้นยังไม่ได้ครับเราต้องมีการเอาน้ำลดเข้าไปอีกแล้วก็เติม EM ลงไปสัก20 ซีซีกากน้ำตาลนิดหน่อย แค่นี้พอแล้วก็ลดลงไปอีกครับเพื่อเติมความชื้นให้แก่ปุ๋ยแล้วก็มาผสมอีกปุ๋ยของเรากำลังจะได้ที่แล้วครับความชุ่มชื้นกำลังจะได้ที่แล้ว สีนวลแล้ว ผสมให้ทั่วๆเลย
อาจารย์ครับเรามีวิธีการเช็คยังไงครับว่าปุ๋ยของเราได้ที่แล้วครับ
ครับความชื้นของปุ๋ยนี่ ให้ได้ประมาณ 50% ครับความชื้นโดยการกำแล้วปล่อยครับ กำแล้วปล่อยอันนี้ถ้ามันมีรอยแตกอยู่บ้างแสดงว่าพอดีครับถ้าไม่มีรอยแตกแสดงว่าชื้นเกินไปอันนี้ก็พอดีแล้วครับ ผสมอีกนิดหน่อยก็ พอแล้ว ครับหลังจากที่เราผสมปุ๋ย มีความชื้นพอเหมาะแล้วเราก็ทำเป็นกองเพื่อที่จะคลุมง่ายครับเสร็จแล้วก็มีวัสดุมาคลุมครับอาจจะเป็น <coughs> เสื่อเก่าๆอันนี้ผ้านวมหรือว่าเป็นกระสอบป่านก็ได้ครับคลุมเพื่อรักษาระดับความร้อนเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์นี่ สามารถทำงานได้ง่ายครับเราก็คลุมไปเลย คลุมไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงครับ คือว่าพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ลองมาเปิดดู แล้วก็มาเช็คอุณหภูมิของปุ๋ยเราลองดู ถ้าเรามือเข้าไปอย่างนี้ร้อน ร้อนแสดงว่าจุลินทรีย์กำลังทำงานครับ ถ้าประมาณ 2 วัน 3 วันนี่จะร้อนมากครับ 80 ถึง 100 องศาครับ เอามือเข้าไปอย่างนี้มือแทบลวกเลยครับ มันร้อน เพราะว่าจุลินทรีย์นี่ ทำงานมากแพร่ขยาย ยิ่งกระจายมากเท่าไหร่ความร้อนของปุ๋ยยิ่งมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการเปิดดูบ้าง เปิดไว้ประมาณ 2-3 นาทีแล้วก็มาคลุมไว้อีก ทำเช่นนี้ประมาณ1สัปดาห์ แล้วก็มาทดสอบอีก ถ้ายังร้อนอยู่แสดงว่าจุลินทรีย์นี่ยังทำงานครับ ยังไม่เสร็จย่อยสลายยังไม่เสร็จ ถ้า มีความเย็นเอามือเข้าไปมันเย็นไม่ร้อนแสดงว่าย่อยสลายที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถนำจุลินทรีย์แห้งนี้ไปใช้ได้ใส่ถุงพลาสติกหรือใส่กระสอบเตรียมไว้ใช้งานต่อไปครับ ครับการนำไปใช้ก็คือเอาไปย่อยสลายครับ เช่นเศษอาหารเราต้องการจะย่อยเศษอาหาร เราก็เอาพวกจุลินทรีย์นี้เข้าไปโรยจุลินทรีย์นี่เมื่อมันได้รับความชื้นมันก็กระจายตัวทำงานย่อยสลาย พวกปลูกต้นไม้ก็ดีพวกฟางแห้ง อยากจะให้มันสลายเร็วเราก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เอาพวกจุลินทรีย์แห้งนี่โรย จะทำให้ใบไม้หรือหญ้าแห้งหรือฟางแห้งเหล่านี้ย่อยสลายได้เร็วขึ้น เป็นปุ๋ยของพืชได้เร็วขึ้นครับนี่คือประโยชน์ของจุลินทรีย์แห้งหรือโบกาชิครับ สำหรับคุณสมบัติพิเศษของโบกาชิครับนอกจากจะเพิ่มจุลินทรีย์ในแร่ธาตุในปุ๋ยแล้ว ยังสามารถช่วยในการเพาะเห็ดได้ดียิ่งขึ้นครับ เวลาจะไปเพาะเห็ดนี่โรยโบกาชิหรือจุลินทรีย์แห้งนี่ไว้ข้างหน้าครับเมื่อเรากองฟางอุปกรณ์เสร็จทุกอย่างแล้ว สุดท้ายอย่าลืมตัวนี้โรยลงไป ครับโบกาชินี้จะช่วยไปกระตุ้นให้พวกสปอร์ของเห็ดเกิดขึ้นมากแล้วก็ดกด้วยครับเพราะฉะนั้น ควรจะใช้โบกาชิในการเพาะเห็ดด้วยครับ นี่คือประโยชน์